Monster Paradise ตอนที่ เก้าสิบเก้า หลินซินหายไป ผ่านมาแล้วห้าวัน หลินฮวงถอนหายใจออกมาเมื่อเขาได้ยินเสียงการแจ้งเตือนจากเสี่ยวเฮย ท่านได้สะสมการ์ดทักษะชีวิต ชิ้นส่วนวิชาโจมตีพยุหะ สองร้อย ใบ ท่านต้องการอัปเกรดการ์ดหรือไม่ ใช่ กำลังผสานรวมชิ้นส่วนทักษะการ์ดโจมตีพยุหะ สองร้อย ใบ ระดับของการ์ดทักษะวิชาโจมตีพยุหะได้รับการอัปเกรดแล้ว จากนั้นหลินฮวงแตะไปบนการ์ดและเห็นหน้าต่างแจ้งเตือน การ์ดทักษะชีวิต ชื่อทักษะชีวิต วิชาโจมตีพยุหะ ความหายาก หายาก ระดับความชำนาญ ระดับสอง ผล ความเร็วในการหมุนของพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายเหตุ สำหรับ ห้า ขั้นแรก เมื่ออัปเกรดทุกครั้ง ผลของทักษะชีวิตจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายเหตุการ์ด ใช้ได้ นั่นเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้ แม้ว่าหลินฮวงจะพูดอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจเลย เขาสามารถลดเวลาในการทำรอบทักษะจากครึ่งชั่วโมงมาเป็น สิบ นาทีได้ภายใน ห้า วัน การอัปเกรดแต่ละครั้ง วิธีการหมุนของทักษะจะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น เวลาที่เขาทำเพื่อผ่านแต่ละครั้งได้ ย้อนกลับไปเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าตอนนี้เขากลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีสำหรับชิ้นส่วนการ์ดหนึ่งใบ มันเป็นตอน ห้าโมงสี่สิบ นาที และเขาก็ตระหนักดีว่าหลินซินใกล้ที่จะมายังห้องของเขาแล้ว เธอจะมาหาเขาในตอนหกโมงเย็นเพื่อไปกินอาหารค่ำด้วยกัน ดังนั้นเขาจึงยังมีเวลาว่าง หลินฮวงอ่านข่าว หัวข้อข่าวดึงดูดความสนใจของเขาในทันที เนื่องจากมันเป็นรหัสเมืองที่เขาคุ้นเคย เมือง เจ็ด บี หกหนึ่ง เมือง เจ็ด บี หกหนึ่ง เป็นชื่อเมืองอย่างเป็นทางการของรัฐบาลกลางในเมืองเซี่ยกง เขาเริ่มอ่านข่าว ก่อนรุ่งสางเมื่อวานนี้มีการฆาตกรรมทั้งสิ้น สิบหก คดีที่เมือง เจ็ด บี หกหนึ่ง จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากเบื้องต้นการฆาตกรรมทั้ง สิบหก ครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่มนุษย์ และไม่มีร่องรอยของมอนสเตอร์แม้แต่นิดเดียว การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป โปรดอย่าตกใจ เมืองเซี่ยกงเป็นเมืองขนาดใหญ่ ทำไมการรักษาความปลอดภัยของที่นั่นจึงไม่เข้มงวด หลินฮวงขมวดคิ้ว ถ้าเขารู้เรื่องนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน เขาก็คงไม่เลือกเมืองเซี่ยกงเป็นจุดหมายปลายทาง เขาเป็นห่วงหลินซิน เขาพยายามหาข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีอะไรเพิ่มเติม นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุด และสื่อต่างก็ระมัดระวังคำพูดของพวกเขา มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากถ้ามีการบุกรุกจากมอนสเตอร์ในเมืองขนาดใหญ่เช่นนี้ มีแนวโน้มที่จะเกิดความโกลาหล ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้านาที เมื่อเขาอ่านข่าวจบ หลินฮวงมองไปที่นาฬิกาและเลิกคิ้วขึ้น เขาส่งข้อความไปหาหลินซินว่า ถึงเวลาของอาหารเย็นแล้ว สามนาทีผ่านไป แต่หลินซินไม่ได้ตอบอะไรกลับมา หลินฮวงสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เขาจึงโทรวิดีโอไปหาหลินซิน โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นสองครั้ง และสายก็ถูกตัด บุคคลที่คุณโทรหาไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้ โปรดฝากข้อความหลังจากเสียงสัญญาณ ไม่ หลินซินไม่เคยปฏิเสธการโทรของเขา หลินฮวงรีบวิ่งไปที่ห้องของหลินซิน และกดกระดิ่งของห้องเธออย่างต่อเนื่อง เขากดมามากกว่าสิบครั้ง แต่ไม่มีใครเปิดประตู จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปที่ระเบียง และพังประตูบานเลื่อนด้วยเท้าของเขา หลายคนสังเกตเห็นหลินฮวง และมีคนรายงานการกระทำของเขากับเจ้าหน้าที่ แต่เขาไม่สนใจมันแม้แต่น้อย เขามองไปรอบๆห้องของหลินซิน แต่ไม่พบเธอ ห้องของเธอปกติดีเหมือนก่อนหน้าที่เธอจะหายไป ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ เขาต้องการหาร่องรอยอะไรก็ตามที่เขาสามารถหาได้ ดังนั้นเขาจึงพยายามคิดเหมือนหลินซินในตอนนั้น เขารู้ว่าเธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนโซฟา ในห้องนั่งเล่นซึ่งอาจเป็นที่ที่เธอเล่นเกมเจ้าแห่งปืน หลินฮวงเดินตามกลิ่นของเธอไป เขาเดินไปที่ลิฟต์ลอยที่อยู่ด้านนอกของห้องเธอ เมื่อเขามาถึงประตูลิฟต์ ประตูก็เปิดโดยอัตโนมัติ และพนักงานหลายคนในเครื่องแบบก็ล้อมเขาเอาไว้ คุณครับ คุณเป็นแขกจากห้องหนึ่งห้าหก มีคนรายงานเราว่า คุณบุกเข้าไปในห้องหนึ่งห้าเจ็ดเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารคนอื่น โปรดตามเรามาด้วยครับ หัวหน้าพนักงานที่มีท่าทางไม่เป็นมิตร ฉันอยู่ในห้องหนึ่งห้าหก คนที่อยู่ในห้องนั้นเป็นน้องสาวของฉัน ฉันสามารถแสดงตั๋วเป็นหลักฐานการจองของฉันได้ หลินฮวงหาใบเสร็จรับเงิน บอกฉันว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ ฉันจะจ่ายมันให้ น้องสาวของฉันหายไปจากยานบินนี้ ฉันต้องหาเธอ โปรดอย่าขวางฉัน หัวหน้าพนักงานเห็นว่าตั๋วของเขาเป็นของจริง และถามว่า คุณแน่ใจเหรอว่าเธอหายไป ใช่ โปรดตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ฉันที และแจ้งให้ฉันทราบถ้าคุณเห็นอะไร ฉันจะลงไปดูที่ชั้นล่าง หลินฮวงไม่สามารถเสียเวลาได้อีกต่อไป ที่ไหนและเมื่อไหร่เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นเธอ หัวหน้าถาม หลังจากทานอาหารกลางวันก็ประมาณเที่ยงครึ่ง เราเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง พวกนายสองคนตามเขาไป ฉันจะไปตรวจสอบที่ห้องกับคนที่เหลือ หัวหน้าสั่งคนของเขา หลินฮวงรู้สึกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพวกเขา เขาเดินตามกลิ่นของหลินซินไปที่บาร์ชั้นหนึ่ง และจู่ๆกลิ่นของเธอก็หายไป หลินฮวงตระหนักว่ามีเครื่องกรองอากาศสีเขียวขนาดเท่าอ่างล้างหน้าอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์บาร์ เครื่องกรองอากาศได้ดูดกลิ่นจากอากาศ บอส เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหม หลินฮวงให้เจ้าของบาร์ดูรูปของหลินซิน เธออยู่ที่นี่เมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อน แต่เธอออกไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้เอง เจ้าของบาร์บอกเขา เธอถามเราว่ามีกาแฟน้ำผึ้งหรือไม่ ทำไมเธอถึงคิดว่าเราจะมีกาแฟน้ำผึ้งในบาร์ เธอได้พูดกับใครที่นี่ไหมครับ หลินฮวงกลายเป็นกังวลมากขึ้น ไม่ เราแทบไม่มีลูกค้า เธอออกไปหลังจากที่เธอถามคำถาม คุณมีกล้องวงจรปิดใช่ไหม ผมขอดูหน่อย จากนั้นหลินฮวงก็นำเอาคริสตัลชีวิตที่มีมูลค่าเกือบปีของแสงชีวิตวางบนเคาน์เตอร์ ฉันอยากจะรับมันนะ แต่กล้องวงจรปิดที่ฉันมีอยู่ที่นี่ มันค่อนข้างเก่า มันอยู่มานานกว่า ยี่สิบ ปี ฉันเปิดมันแค่ในตอนกลางคืนเมื่อมีผู้คนมากขึ้น ฉันไม่ได้เปิดมันทั้งวัน เจ้าของบาร์บอก ถ้าเธอไม่เชื่อฉัน เธอสามารถดูมันได้ด้วยตัวเอง หลินฮวงเชื่อในสิ่งที่เจ้าของบาร์บอก แต่ก็ยังคงมอบคริสตัลชีวิตให้เจ้าของบาร์ดังเดิม เขาเดินไปข้างหลังเคาน์เตอร์ และสุ่มเลือกบางส่วนของวิดีโอที่บันทึกไว้เท่านั้น และผิดหวังที่พวกมันทั้งหมดล้วนบันทึกในตอนกลางคืน ฉันบอกเธอแล้ว ฉันไม่ต้องการคริสตัลชีวิตนี้ เจ้าของบาร์ปฏิเสธ รับมันไปเถอะ หลินฮวงยืนยัน หลินฮวงหงุดหงิดขณะที่เดินออกจากเคาน์เตอร์ เขาพลาดเบาะแสไปหนึ่งอย่าง ทันใดนั้นอุปกรณ์สื่อสารของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ดังขึ้น หลังจากที่เขาคุยกัน เขาก็รีบวิ่งไปหาหลินฮวง หัวหน้าของเราพบอะไรบางอย่างในคลิปวิดีโอ โปรดตามเรามา ไปกันเถอะ หลินฮวงออกจากบาร์ไปกับเขา Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อย การหายตัวไปที่ผิดแปลก ห้องตรวจสอบของยานคริสตัลปีศาจมีขนาดประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตร มันถูกครอบครองโดยสถานีทำงานรูปครึ่งวงกลมทั้งห้อง นอกเหนือจากปุ่มต่างๆแล้วมีคริสตัลที่มีการฉายภาพหลายร้อยภาพเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เฝ้าระวังในห้อง มันกำลังแสดงวิดีโอที่ทางเดิน หลินฮวงมุ่งหน้าไปยังสถานีโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเฉินเว่ยก็กดปุ่มเล่นวิดีโอ วิดีโอกำลังเล่น หลินฮวงรู้ว่าเป็นทางเดินของชั้นที่เจ็ด เขาจำได้จากรูปที่ต่างกันที่แขวนไว้บนผนัง ประมาณครึ่งนาทีหลังจากที่มีการเล่นวิดีโอ ทุกคนเห็นว่าหลินซินเปิดประตูห้องของเธอ เธอเดินไปที่ลิฟต์ลอย และกล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถเห็นเธออีก นี่คือวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าน้องสาวของคุณออกจากห้องของเธอ ในตอนเวลาห้าโมงสามนาที เฉินเว่ยกล่าวและแสดงวิดีโอที่สองให้หลินฮวงดู วิดีโอที่สองเริ่มตั้งแต่ตอนที่หลินซินเดินเข้าไปในลิฟต์ลอย เขาเล่นวิดีโอ หลินซินกดปุ่มลิฟต์เพื่อพาเธอไปที่ชั้นหนึ่ง และตลอดทางก็ไม่มีใครเข้ามาในลิฟต์เธอ เวลาที่แสดงคือห้าโมงสี่นาที เฉินเว่ยกล่าว ตั้งแต่ที่เธอไปที่ชั้นหนึ่ง เรามองหากล้องวงจรปิดที่ชั้นหนึ่ง และเราก็พบเธอในกล้องวงจรปิด เฉินเว่ยเล่นวิดีโออื่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลินซินออกจากลิฟต์ลอย มีเพียงไม่กี่คนที่รออยู่ที่ทางเข้า หนึ่งในนั้นเป็นชายวัยกลางคนในชุดเสื้อสีขาว เขาเหลือบมองที่หลินซิน ขณะที่เธอเดินออกไป หลินฮวงหงุดหงิดและถามเฉินเว่ยว่า คนที่ใส่เสื้อสีขาวนั้นพักอยู่ที่ห้องไหน เขาอยู่บนชั้นเก้า จากที่เรารู้ เขาไม่เป็นอันตราย เฉินเว่ยปลอบใจหลินฮวง หลินฮวงไม่ต้องการคิดมากเกินไป และถามพวกเขาเกี่ยวกับวิดีโอถัดไป กล้องวงจรปิดอันที่สามตั้งอยู่นอกบาร์ชั้นหนึ่ง เฉินเว่ยเล่นวิดีโออื่น ในวิดีโอหลินซินใช้เวลาครุ่นคิดอยู่สักพัก เธอไม่แน่ใจว่าเธอควรจะเข้าไปในบาร์หรือไม่ ในที่สุดเธอก็เดินเข้าไป แต่ก็ออกมาหลังจากนั้นไม่นาน ดูเหมือนว่าเจ้าของบาร์จะไม่ได้โกหก เธอออกจากบาร์ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่ตามหลินฮวงไปได้กล่าวออกมา แล้วเธอไปที่ไหนหลังจากที่เธอออกจากบาร์ หลินฮวงถามด้วยความเป็นห่วง เราเห็นจากกล้องวงจรว่าเธอเดินไปรอบๆห้องโถงชั้นหนึ่ง เธอซื้อขนมเล็กน้อย แต่เธอหายตัวไปหลังจากนั้นที่เธอเดินเข้าไปในจุดอับ ซึ่งกล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพได้ ในเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบนาที นี่เป็นวิดีโอสุดท้าย มันถ่ายที่จุดตัดระหว่างสองร้าน หลินฮวงจ้องไปที่วิดีโอสัก สองสาม นาที ไม่มีสัญญาณของหลินซินเลย บางคนเดินไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อทิ้งขยะในมือของพวกเขา และออกมาหลังจากนั้น มีถังขยะที่จุดอับ เราไม่คิดว่าจะมีคนต้องการขโมยถังขยะ ดังนั้นเราจึงไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่นั่น นั่นถือเป็นความผิดพลาดของเรา เฉินเว่ยอธิบาย เดี๋ยวก่อน มีเด็กหญิงคนหนึ่งได้มองไปทางนั้นอยู่หลายครั้ง เธอเห็นอะไรหรือเปล่า หลินฮวงชี้ไปยังตำแหน่งที่อยู่ของมุมกล้อง มันมีเด็กผู้หญิงที่อายุพอๆกับหลินซิน เธอนั่งอยู่ตรงม้านั่ง และเธอไว้ผมหางม้า เด็กหญิงมีเครื่องดื่มในมือเธอ หลินฮวงเล่นวิดีโอไปเรื่อยๆ สิบนาทีต่อมา เด็กสาวก็เดินไปที่ถังขยะ เพื่อทิ้งแก้วน้ำ และออกมาทันทีหลังจากนั้น โปรดพาผมไปที่ตำแหน่งนั้น หลินฮวงกล่าวต่อว่า นอกจากนี้โปรดตามเด็กผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในวิดีโอให้ผม ผมต้องการคุยกับเธอ แน่นอน เราจะตามเธอให้ เพราะเราไม่มีหลักฐานอย่างอื่นเลย เฉินเว่ยเห็นด้วยกับหลินฮวง ไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสองคน ก็ได้พาหลินฮวงไปยังตำแหน่งที่เห็นหลินซินเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะหายตัวไป คราวนี้หลินฮวงไม่เพียงแค่เปิดใช้งานการล่าเลือด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตามกลิ่นเท่านั้น เขายังเปิดใช้งานเนตรไร้ขอบเขตอีกด้วย ม่านตาของเขากลายเป็นสีเหลืองอำพันเหมือนตาของเหยี่ยว มีถังขยะสีเขียวเท่าครึ่งตัวคนอยู่ในมุมอับสองอัน กลิ่นของลินซินหายไปข้างถังขยะ มันแตกต่างจากกลิ่นในบาร์ที่มันค่อยๆจางหายไป เพราะในที่นี้กลิ่นของเธอหายไปในทันที หลินฮวงขมวดคิ้วและมองไปรอบๆ เขาใช้เนตรไล่ขอบเขตจนถึงขีดจำกัด แต่เขาก็ไม่พบอะไรเลย เมื่อเขาพยายามจะคาดเดาว่าเขาพลาดอะไรไป หญิงอ้วนก็มาพร้อมกับถุงขยะ เธอดูเหมือนจะเป็นแม่ค้าในบริเวณนี้ เธออารมณ์เสียเพราะถังขยะเต็ม เธอตะโกนใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ฉันคิดว่าคุณจะเพิ่มถังขยะอีกหนึ่งใบวันนี้ ทำไมถึงมีแค่สองใบ ถังขยะพวกนี้เต็มไปด้วยขยะ มันไม่สบายตาจะมองเลย พี่สาว เราเป็นเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เราจะทำเช่นนั้นได้ยังไง หนึ่งในนั้นกล่าว แล้วฉันควรคุยกับใคร เธอไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้จบ หลินฮวงได้ฟังบทสนทนาและหันไปถามว่า พี่สาว พี่บอกว่ามีถังขยะสามใบอยู่ที่นี่ ฉันคิดว่ามันเป็นเวลาห้าโมงสี่สิบนาที ฉันเพิ่งจะกินอาหารเสร็จ และมาที่นี่เพื่อโยนภาชนะใส่อาหารทิ้ง เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น และตอนนี้มันหายไป มันคงจะแปลกนะ ถ้ามีคนขโมยถังขยะ เวลาที่เธอพูดมาตรงกับเวลาที่หลินซินหายไป พี่สาว พี่เห็นเด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่นี่หรือเปล่า หลินฮวงถาม ฉันเห็นเด็กหญิงมากมายในทุกวัน ฉันจะจำได้ยังไงกัน ผู้หญิงอ้วนกรอกตาของเธอ ขณะที่เธอกำลังเตรียมจะเดินออกไป เธอหันกลับมา ฉันรู้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กผู้หญิงที่เธอกำลังพูดถึง ฉันจำได้ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไว้ผมหางม้านั่งอยู่ที่นั่น พร้อมกับเครื่องดื่มในตอนบ่าย เธอชี้ไปในทิศทางที่เด็กสาวในวิดีโอนั่งอยู่ ขอบคุณมากครับพี่สาว